ถ้าจะเปิดโฮมสเตย์จะโอเคไหมนี่ ดู โอ้โห นี่ ปึ๊บ ห้องที่ไม่เคยใช้งาน เอ้า ไฟหลอดนั้นไม่ติด นี่ ดู ขี้นก นี่ คือสภาพคือไม่ได้ใช้งาน <laughs> นี่ ถ้าดู โอ้ย ขี้ตม อันนี้ เนาะ เปิดโฮมสเตย์จะมีคนมาเที่ยวไหม